เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือ
กูว่าไม่น่ารอดว่ะ
ล้ม ไม่มีทาง ไปล้มที่เรานะ
Only you.
ป้าใจเย็น
อ้าวก็ให้อย่างนี้ทุกแก้วค่ะ
อ๋อ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ข้าวเปล่าหรือข้าวต้มหรือข้าวดิบมาหุงเอง
เอาข้าวที่เป็นต้นๆมาก็ได้
โอ้โถ ไม่เอาพี่ทุยมาไถ่ได้เลยล่ะข้าวเปล่าเอามาโหลนึงเอ้ยเฮียไม่ใช่โถนึง เอามาโถนึง
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
พูดเร็วๆดิ
เร็วๆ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 พี่
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่ Only you. กินเข้าไปอยากกินก็กินเอากินเข้าไปเธอ
ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ร้านมอมิ้วลาดกระบังนะครับเป็นร้านนมชื่อดังนะครับที่อยู่ตรงเกกี5นะครับถ้าใครอยู่ลาดกระบังก็จะรู้ได้เป็นซอยที่ 5 เลยวัดปลูกศรัทธามาข้ามสะพานมาแล้วก็จะเจออยู่ใกล้ๆร้านหมูกระทะบุรินทร์พอดีแล้วตอนนี้เรากำลังรอมัสคอตตัวน้อยมาเป็นแขกรับเชิญเล็กๆน้อยๆที่น่ารักมากๆเดี๋ยวเรารอน้องเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ มาไวจังวะ สุดยอดเลย ไม่ต้องเขินหรอกกูถ่ายมา2 ล้านแรงกูหมด
何？お前はもう死んでいる。
ตอนนี้เราก็ได้พรีเซนเตอร์คนใหม่มาแล้วเมื่อกี้เป็นเด็กปี 1 2 คนนี้เป็นพี่ปี 4
เฮ้ยปีสาม
ไอ้เหี้ยปี 3ลืมโทษ
ตายแล้ว
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ชื่อโฟร์นะคะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์สถิติปีสามค่ะ
ต้องทำเสียงสองว่าถามจริง
โอ้ยนี่เสียงนี้อยู่แล้วค่ะพี่เอฟ
อ๋อเสียงนี้อยู่มีคนบอกว่าน้องโฟนเนี่ยหน้าคล้ายๆกับแต้วเหมือนกันแล้วก็เลยคุยกับน้องว่าบอกอยากกินนู่นนี่นั่นเราก็ลองชวนมาแม่งตอบโคตรเร็วเลยฮะ
พี่เอฟเคยบอกว่าโฟร์ตอบช้าโฟร์เนี่ยตอบเร็วให้พี่เอฟเลย
แน่ เรื่องของกินไม่ขอได้มา
โอ้ยนี่กำลังหิวพอดีเลยนะพี่เอฟทักมา
โอ้โห แม่งกะมากินคุ้มเลยนะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ร้าน
มอมิว
เป็นร้านแบบคาเฟ่ที่มีข้าวมีขนมนมเนยแล้วก็นมปั่นทั่วไปลาดกระบังแม่งร้านนมเยอะชิบหายจุดเด่นของร้านน่าจะมีขนมปังเยอะแล้วก็มีพวกข้าวมีอะไรอย่างนี้ด้วยตากล้องมึงสนใจกูหน่อย เนื่องจากว่าพี่อิ่มแล้วพี่อาจจะสั่งแค่น้ำธรรมดาน้องโฟสอยากกินอะไรวันนี้
อ๋อโฟกินอะไรดีเหรอโฟกินไม่ค่อยเยอะด้วยสิ ปกติโฟชอบเป็นคนชอบกินโกโก้โอริโอ
อ๋อชอบกินโอริโอ
อะไรเงี้ย
ฮะ
อือฮึ
ปังฝอยทองมันอร่อยเหรอปังวิปครีมอันนี้เหรอ
เออฝอยทองโฟก็กินได้อุ้ยรู้ไหม
อ๋อไอ้เหี้ย
ถอยมากี่วัน
กูถึงบอกว่าให้มึงจับกล้องมาไอ้ใจกูหายแล้ว
ถอยมา น้ำตาแบบจะเล็ด
กูยังใช้หนี่ไม่หมดเลยนะ แล้วถ้าเผื่อมีใครแบบอยากได้วาร์ปให้ได้ไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่อง เอา IG ละกัน FLOAT FLOAT โฟร์
โอเค
โอริโอนมสด
พิมพ์เลยลูก
ปั่นนะ
ของพี่เอาเป็นแดงโซดาแล้ว ไม่ไหว
อิ่มแล้วเหรอ
เมนูเขาถูกมากเลยนะเนี่ยราคา 30-40 บาทแค่นี้เองโอเคเดี๋ยวเราสั่งเมนูแล้วเดี๋ยวไปดูเมนูกันเลยแล้วกัน มาเรียบร้อยแล้วนะเป็นปังวิปครีมฝอยทองนี่มีธงด้วยมอมิวงอน่ารักอันนี้อะไรครับน้องโฟส
ปังวิปครีมฝอยทอง อันนี้โอวัลตินปั่นเอ๊ะ <laughs> โอริโอปั่น
แบตเราเหลือขีดเดียว
โอริโอปั่นค่ะนี่คือโอริโอปั่นนะคะ
โอเค ส่วนอันนี้สำหรับอาหารคนที่อิ่มเหี้ยๆแล้วคือแดงมะนาวโซดาไอ้เหี้ยไม่มีมะนาวได้แดงโซดา
โอ้ย
โหไอ้เหี้ยเลือดมะนาวโซดา แดงเหลือเกินเอาเป็นว่ามื้อนี้เราจะไม่รีวิวให้น้องโฟสรีวิวแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเราจะรีวิวแค่แดงมะนาวแล้วกัน แดงมะนาว
เดี๋ยวโฟร์ชิม มันคือโอริโอปั่นนะคะ
ไม่เล่นซ้ำสิ
เอาเหรอ
เป็นไงอร่อยไหม
เอออร่อยโฟร์เป็นคนไม่ค่อยกินหวานคือกินหวานแบบพอดีอะไรเงี้ย
เนื้อสัมผัสเป็นไง
นุ่มๆละมุนละมุนเออไม่หวานเกินไม่หวานเลี่ยนอ่ะปกติเวลากินแบบถ้าเป็นโอริโออย่างเดียวกินมันจะหวานหวาน
นึกภาพออก
เออเนี่ยโฟร์ชอบกินเอออร่อย
จะกินหวานเยอะเดี๋ยวรสชาติฝอยทองหายหมดเชิญลูกอันนี้คืออาหารสำหรับหนู
กินด้วยกันนะพี่เอฟนะ
ไม่อิ่มแล้ว
วายตายแล้ว
<laughs> นี่คือความพยายามของเด็กคนหนึ่งที่พยายามจะกิน <laughs> อะไรนะเมื่อกี้หนูพูดอะไรนะ
อุ้ยบอกอุ้ยโหก็จะเห็นโฟร์กิน
เป็นไงรสชาติไง
อร่อยค่ะมันไม่หวานเกินอีกแล้วอ่ะมันไม่เลี่ยนอ่ะ
กินคนเดียวหมดไหม
ไม่หมด
โอ้ยอุตส่าห์มาขนาดนี้ต้องหมดแล้ว
เอ้ากิน
<laughs> พี่ต้องกินถูกปะ
ใช่
เอามากินก็กินมา
ต้องฝอยทองให้ดิ อร่อยเนาะ
เฮ้ยวิปครีมหอมอ่ะวิปครีมหอมมากเลย
กินดีๆ
อร่อยครับถึงตอนที่เราต้องช่วยกันเคลียร์แล้วเราตัดไปตอนภาพกินจบเลยแล้วกันเพราะว่าแบตกล้องแม่งเหลืออันเดียว1 2กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ก็หมดแล้วโดยที่น้องโฟร์กินไป 80% เพราะว่าไม่ไหวจริงๆเต็ม10ให้เลย
อิ่มมากแต่อร่อยอร่อย 8.5
ก่อนที่เราทิ้งท้ายเพราะแบตกล้องเราจะหมดแล้วนะครับให้น้องโฟร์ฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับ IG เด้งเลยอะไรครั้งสุดท้ายสักหน่อย
ถ้าชอบก็ไปติดตามก็ได้นะ
โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณน้องโฟร์มากๆแล้วกัน
ขอบคุณเวฟด้วย
ได้ครับ
เลี้ยงขนม
เดี๋ยวเรามีอีกร้านหนึ่งตอนเช้าแต่ตอนนี้เราต้องขอไปนอนก่อนเพราะตอนนี้กูจะตายแล้วฮะชื่อร้านอีกร้านชื่ออะไรนะป้าวิทย์ของดีลาดกระบังที่หมดไวมากเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ เช้าๆแบบนี้นะลาดกระบังที่เป็นวันธรรมดาจะเห็นรถผ่านไปผ่านมาค่อนข้างที่จะน้อยเพราะเด็กๆกำลังเข้าเรียนกันอยู่ดูสิฝนใกล้ตกแล้วนะ อาหารวะผมชอบลาดกระบังอยู่หนึ่งอย่างตรงที่ว่ามันเป็นมหาลัยที่ท้องฟ้ามันเปิดเนาะตึกมันไม่ค่อยเยอะตอนนี้เรามาร้านสุดท้ายที่เมื่อคืนเราไม่ได้มากินเพราะว่าป้าเขาจะเปิดเฉพาะช่วงเช้าประมาณ 10:30 ถึงเย็นๆร้านนี้ชื่อร้านป้าวิบนะฮะเป็นร้านสุดท้ายที่เราจะกินกันภายในวันนี้เป็นร้านที่เคยออกรายการดังๆเยอะอยู่เพราะว่าเป็นร้านที่ให้วิปครีมแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเดี๋ยวเรารอสักพักแล้วกันให้ป้าเขาเปิดร้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถามป้ากันว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆกินกันบ้างโอเคครับตอนนี้เราได้ทำการขออนุญาตทางป้าแล้วสำหรับใครที่จะมาถ่ายร้านย้ำไว้ก่อนนะว่าต้องมีการขอทางร้านก่อนนะครับจริงๆมันเป็นมารยาทอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง สวัสดีจ้ะป้าครับผมเรียนเนี่ยจบเนี่ย4 ปีแล้วผมไม่เคยมากินร้านป้ากลางป้าอย่าโกรธผมนะ
อ๋อไม่โกรธอยู่แล้วค่ะ
เห็นคนเยอะก็เลยไม่กล้ามาต่อ มี
ถ้าคนไม่เยอะนี่ไม่มาใช่ไหม ขอต่อว่าหน่อย
<laughs> รีบมาแบบเช้าๆไงคนจะได้น้อยมีวิปแบบเป็นภูเขาเห็นเขาบอกกันอยู่นู่นนี่นั่นก็เลยแบบ
โอเคไหมลูกเพจขออนุญาตอ่ะแล้วก็ไปเสือกโทรมานะ
<laughs> ป้าดุเหมือนกันป้าดุ
ลูกอาจจะถามอะไรสไตล์ป้าแบบนี้แหละรับได้ก็รับรับไม่ได้ไม่ต้องแดก
ครับว่า สุดยอด ผมชอบอย่างนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน
ชอบเดี๋ยวโดนหนักเลย
<laughs> ผมอยากกินโกโก้เอาเป็นโกโก้ปั่นแล้วกันครับคุณป้าอะไร
โก้ร้านนี้ต้องทำใจนะคลุกกะปิคลุกกะปิคลุกกะปิ
เพราะ ฮะโกโก้คุกกะปิเป็น generation ใหม่แหละฮะ
ไม่งั้นสีมันไม่เข้ม
อ๋อสีไม่เข้มด้วยเหงื่อแตกเลย
ใส่ท็อปปิ้งวิปเต็มที่เลยอ่ะเลือก
ท็อปปิ้งได้4 อย่างใช่ไหมครับเอาหนูจะไปเข้าเรียนแล้วเหรอคะ
หนูโดนค่ะ อุตส่าห์นั่งสบายๆกับป้านะเนี่ยเลิกวางไม่ต้องชี้วาง
เป็น อ๋
กินอย่างนี้วาง
อผมมาครั้งแรกไงป้าผมเลยไม่รู้
มาครั้งแรกก็โดนทุกคนอ่ะ
ไอออกมึงแดกแล้วป่ะแดกก่อน
อันนี้เข้ากล้องเหรอพูดแดกเนี่ย
ครับ
เต็มที่ด้วย
เอาเลยครับป้ารายการผมตัดต่อได้ขั้นเทพอยู่แล้ว
แต่ต่อได้ขั้นเทพนี่ต้องแบบดีทัศน์ให้หน้าไม่มีริ้วรอยนะหน้าคนขาย
โอ้โห น่าจะยากแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดใส่วิปนี่กี่บาทนะครับป้า
น้ำ25นะลูกนะปกติอ่ะท็อปปิ้ง4อย่าง10
น้ำ 25
บาทวิป15รวมแก้ว50
อ๋อ
นี่ดีนะจะจบแล้วมาร้านเนี้ย
อ่าฮะ
ไม่งั้นเสียชาติเกิดนะจ๊ะเนี่ย 4 ปีไม่ได้กินร้านนี้เนี่ย
เออ
คนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ใส่ไป
อ๋อเด็กเรียนนะฮะ
ตอนนี้พายุเฮอริเคนกำลังมาดูแลวิปดีๆนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ครับโอ้โหช็อตวิป แน่นแน่น
กินเข้าไปอยากกินก็กินเอากินเข้า
กูว่าไม่น่ารอดว่ะ
ไม่มีทาง ไปล้มที่เรานั่นแหละ
โอ้โหป้าใจเย็น
Only you.
อ้าวเขาให้อย่างนี้ทุกแก้วค่ะ
อ๋อ
ร้านนี้ไม่มีกาไก่ไก่กา
โอเคครับขอบคุณมากครับป้า
จริงๆล้วนๆอ่ะ
โอ้โห
ไปกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนะลูกสั่งเลยลูก
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับป้า
ชอบนะอ่ะเร็วมา
ไอ้เหี้ยมือกูสั่นไอ้สัตว์ โอ้ตึกทาเวลกูจะหล่นไหมเนี่ยลำบากบนอ้ำเลย ป้าครับเป็นวิปที่เบามากเลยครับ
อะไรเบาลูกราคาเบาเหรอ
เบาหวานขึ้นฮะ
ขอโทษนะดูหุ่นมันน่าจะเป็นมาก่อน
ต้องบอกว่าวิปอร่อยมากนุ่มมากแล้วก็ของเครื่องครบจริงๆไหนเดี๋ยวชิมน้ำก่อน ไอ้เหี้ยแดกวิปเข้าไปแม่งรสชาติช็อกโกแลตความหวานหายหมดเลย <laughs> เฮ้ยแต่อร่อยแต่กินช็อกโกแลตอร่อยอยู่โหลูกค้ามาเต็มเลยคุณหลบเลยลมมันแรงๆยังไงวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าพายุมันกำลังจะเข้าท้องฟ้าเริ่มไม่เป็นใจให้กูถ่ายละอันนี้ก็เป็นร้านสุดท้ายที่หลายๆเพจมารีวิวเพราะว่ามันเป็นร้านที่ให้วิปครีมแบบเป็นภูเขาจริงๆ
วิปครีมสูงกว่าแก้วอีก
และน้ำก็เข้มข้นมากเครื่องข้างล่างเต็มช็อกโกแลตหอมไม่หวานมากนะครับตัดกับวิปครีมได้พอดีแล้ววิปครีมป้าให้สูงกว่าแก้วโคตร เฮียอร่อยวะ เดี๋ยวเราต้องอำลาท่านผู้ชมกันไปเพียงเท่านี้ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าท่านอยากให้มีคลิปหน้าอีกแล้วท่านอยากได้การไปกินที่แปลกๆในลาดกระบังถามว่ามันมีอีกไหมมันยังมีหลายที่ครับแต่เนื่องจากว่าเวลาเราค่อนข้างมีจำกัดก็เลยจำเป็นจะต้องอาจจะต้องลาไปก่อนแต่ถ้าเกิดอยากให้มีคลิปหน้าต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผลตอบรับดีผมจะทำคลิปต่อไปแล้วให้น้องๆเลือกเลยว่าในคลิปนั้นอยากได้ใครออกคลิปผมจะไปตามหาวาร์ปและจะเอามาออกคลิปในคลิปต่อไปให้ดูครับกับของดีลาดกระบังราคาที่จับต้องได้กับผมเอฟอมตีนและวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนกับวิปใหญ่ไปแล้วครับผม